โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะเรื่อง การบวกเศษส่วนก่อนดีกว่า เขาบอกว่าการบวกเศษส่วนเนี่ยถ้าเจอเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าทำส่วนให้เท่ากันก่อน อันดับแรกไม่ต้องคิดอะไรมาก แล้วเราจะทำส่วนให้เท่ากันได้ยังไง หลายๆคนจำเรื่องคอรนอหอทมได้อยู่แล้วมั้ง นะ ก็คือทำส่วนให้เท่ากัน เนี่ยอย่างเช่นเนี่ย หนึ่งส่วนสามบวกสามส่วนสี่หลายคนนะ ชอบแบบนี้เลย บวกปึ๊บปึ๊บเป็นสี่ส่วนเจ็ดบอกได้เลยครับ ออด ผิด เพราะฉะนั้นหนึ่งส่วนสามบวกสามส่วนสี่เอาอะไรดี ทำส่วนข้างล่างเท่ากันสาม สี่ สิบสองอันนี้ผมคูณสี่ส่วนสี่ อันนี้คูณสามส่วนสามผมก็จะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่เนี่ยสี่ส่วนสิบสองบวกกับเก้าส่วนสิบสอง ได้ออกมาเป็น สิบสามส่วนสิบสอง ถ้าทำเป็นจำนวนเต็ม มันคือสิบสองส่วนสิบสองบวกหนึ่งส่วนสิบสองอะนะ มันคือหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสอง คุณจะตอบแค่นี้หรือคุณจะตอบแค่นี้ก็ได้เนี่ย ต่อไปบวกแล้วก็ต้องรู้จักลบ อืม ลบคืออะไรครับ อันดับแรกก่อน ทำส่วนให้เท่ากัน ไม่ต้องคิดอะไรมาก นะ เอ๊ะ ทำไมตัวอย่างเป็นแบบนี้เลยเนี่ย ห้า ส่วนหก ลบ กับลบเจ็ดส่วนสิบสอง ตัวอย่างนี้ไม่ work นะ บอกไว้ก่อน มันเป็นลบซ้อนลบ จริงๆมันคือห้าส่วนหก บวกเจ็ดส่วนสิบสองนั่นแหละ เออ ทำยังไงดี อันนี้หก อันนี้สิบสองอ๋อ ง่ายๆ คูณสอง ให้ตัวข้างหน้าให้ข้างล่างเป็นสิบสอง เป็นสิบส่วนสิบสอง บวกเจ็ดส่วนสิบสอง ได้ออกมาเป็น สิบเจ็ดส่วนสิบสอง เนาะ มันคือ สิบสองส่วนสิบสอง บวกกับห้าส่วนสิบสอง ได้ออกมาเป็นหนึ่งเศษห้าส่วนสิบสอง นี่ ตอบตัวนี้หรือตอบตัวนี้นะครับ อ่ะ คราวนี้ดูก่อน หาผลลัพธ์ เจอแบบฝึกหัดก็มาหาผลลัพธ์ อ้าว ตัวแบบนี้ อ่ะ ข้างล่างเท่ากันอยู่ละ บวกกันข้างบนได้ไปเลย ได้ออกมาเป็นห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองส่วนสอง มันคือหก ข้อสอง อ่ะ ตัวข้างล่างเท่ากัน ลบกันได้เลยจ้ะ สิบสามลบเจ็ด เหลือเท่าไหร่เนี่ย สิบสามลบเจ็ด ได้หกส่วนสิบสอง คิดง่ายๆก็คือหนึ่งส่วนสองนั่นแหละ ต่อไป ตัวข้างล่างเป็น สิบสอง หมดเลย บวกกัน เจ็ดบวกหกเป็น สิบสาม สิบสามบวกสิบเอ็ดเป็น ยี่สิบสี่ กลายเป็น ยี่สิบสี่ ส่วน สิบสอง มีค่าเท่ากับ สอง นะ อันนี้ตัวข้างล่างเท่ากัน โอ้ บวกกันตามเครื่องหมาย ง่ายจังเลย สิบหก ส่วน สิบเอ็ด มันก็คือ หนึ่ง เศษ ห้า ส่วน สิบเอ็ด นะ ต่อไป โอ้ย ส่วนเป็น สิบสอง เหมือนกันเลย ทำไมง่ายจังเลยอะ ลบ ลบกันได้เลยนะจ๊ะ สิบเอ็ด ลบ ห้า เหลือ หก หก ลบ สี่ เหลือ สอง ส่วน สิบสอง ได้ออกมาเป็น หนึ่ง ส่วน หก นะครับ ต่อไป อันนี้ ยี่สิบสี่ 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 สุดยอด ง่ายเหลือเกิน ยี่สิบสี่ อ่ะ บวกแล้วมา อันนี้ได้ สิบสาม สิบสาม ลบ สิบเอ็ด เหลือ สอง ส่วน ยี่สิบสี่ ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วน สิบสอง อ่ะ เขาบอกว่าจงเติมในรูปสี่เหลี่ยม อ่ะ ช่วยผมคิดหน่อยดิ สามส่วนแปด บวกอะไรได้ เก้าส่วนแปด เฮ้ย ง่ายไปไหมเนี่ย อ่ะ ก็ส่วนแปดไปเลย อ่ะ หกส่วนแปดครับผม ใช่ไหม เพราะ สามบวกเก้า อันนี้อ่ะ ห้าส่วนหก บวกอะไรได้ หนึ่งเศษห้าส่วนหก เฮ้ย จริงๆมันคือ หนึ่งเศษห้าส่วนหก นี่คือ หกส่วนหก บวก ห้าส่วนหก เนาะ มันคือเท่าไหร่เอ่ย สิบเอ็ดส่วนหก นะครับผม ได้เท่าไหร่เนี่ย อ่ะ มันก็คือ หกส่วนหก นี่ ต่อไป ห้าส่วนแปด อะไรลบ ห้าส่วนแปด ได้ เจ็ดส่วนแปด โอ้ อะไรลบ ห้า ได้ เจ็ด อ่ะ ก็ สิบสองส่วนแปด เนาะ ต่อไป อะไรลบ สี่ส่วนสาม ได้ หนึ่งส่วนสาม ห้าส่วนสาม สิจ้ะ สามส่วนแปด โอ้ อันนี้ก็ต้องเป็น เจ็ดส่วนแปด สิจ้ะ นี่คือมันบวกลบเลขธรรมดาเลยนี่ อืม อ่ะ มาหาคำตอบกันหน่อยสิ คำตอบของอันนี้คืออะไรเอ่ย สองส่วนสามลบหนึ่งส่วนหกคือ ทำตัวข้างล่างให้เป็นหกดีกว่าเนาะ อันนี้คูณสอง คูณสองนะ ได้ออกมาเป็น สองส่วนสอง คูณสามส่วนสอง ลบด้วย หนึ่งส่วนหก ได้มาเป็น สี่ส่วนหก ลบ หนึ่งส่วนหก อ้อ ได้มาเป็น สามส่วนหก จริงๆ คือ หนึ่งส่วนสอง ได้หนึ่งส่วนสองนะครับ ต่อไป หกส่วนเจ็ด ลบสามส่วนสิบสี่ คูณสองส่วนสองเข้าไป ได้มาเป็น สิบสองส่วนสิบสี่ ลบสามส่วนสิบสี่ ใช่ไหม เก้าส่วนสิบสี่ เรื่องพวกนี้นะครับ อยากให้น้องๆ คิดตามนะครับผม แล้วก็ฝึกแบบฝึกหัดให้เยอะนะ ไม่ฝึกไม่ได้ อันนี้ปุ๊บ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองมันคือ ลบนี้ก่อนดีกว่า ผมลบตัวนี้นะครับ หนึ่ง อันนี้ ลบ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  อันนี้ได้ออกมาเป็น ปึ๊บ หนึ่ง มันคือสองส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสองก่อน ลบ สามส่วนสามบวกหนึ่งส่วนสามใช่ไหม มันคือสามส่วนสองลบสี่ส่วนสาม ทำไงดี ทำส่วนให้เท่ากันคูณสามส่วนสาม คูณสองส่วนสองใช่ไหม ได้ออกมาเป็นเก้าส่วนหก ลบด้วยแปดส่วนหกอ๋อ ลบออกมาเหลือ หนึ่งส่วนหกนะครับ จำไว้ ทำส่วนให้เท่ากัน ต่อไป สี่เศษสองส่วนสามกับสองเศษหนึ่งส่วนหก ทำอันนี้ก่อน สี่ สาม สิบสอง สิบสองส่วนสามบวกสองส่วนสามลบ หกนี่คือสิบสองส่วนหก บวกหนึ่งส่วนหกได้เท่าไหร่เนี่ย สิบสี่ส่วนสามลบสิบสามส่วน หกอ่ะ อันนี้คูณสองส่วนสองไปเข้าไปเป็น ยี่สิบแปดส่วน หกลบสิบสามส่วนหกเหลือเท่าไหร่เนี่ย สิบห้าส่วนหก อู้ <laughs> ที่ไม่พอช่วยผมด้วยที่ไม่พอ อ่ะ มาดูข้อนี้ ดูข้อนี้ได้เท่าไหร่เนี่ย สามผมมาไว้ตรงนี้นะ สามเศษสี่ สามส่วนสี่ สี่ สาม สิบสองส่วน สี่บวกกับ สามส่วนสี่ลบ อันนี้คือสองส่วนหนึ่งนะ ได้เท่าไหร่เนี่ย ติ๊กตอก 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 ที่จริงมันมีวิธีลัดนะ แต่ว่าก็ค่อยๆทำละกันนะฮะสองส่วนหนึ่งอ่ะ ผมคูณสี่ส่วนสี่เข้าไปเป็น สิบห้าส่วนสี่ลบแปดส่วนสี่ได้มาเป็นเจ็ดส่วนสี่ เจ็ดส่วนสี่ สองเศษสองส่วนแปดลบหนึ่งเศษสองส่วนสาม ไว้นี่แชบได้ออกมาเป็นเท่าไหร่เนี่ย สิบหกส่วนแปดบวกสองส่วนแปดลบสามส่วนสามบวกสองส่วนสาม ได้มาเป็นสิบแปดส่วนแปดลบ ส่วนสาม คูณด้วยอะไรดีจ๊ะคูณด้วยอะไรดีจ๊ะ คูณด้วยอะไรดีจ๊ะไม่ได้เปลี่ยนสีปากกาเลย อ่ะอันนี้คูณสามส่วนสามอันนี้คูณแปดส่วนแปด แปด สาม ยี่สิบสี่ ห้าสิบสี่ส่วนยี่สิบสี่ลบ สี่สิบส่วนยี่สิบสี่ได้ออกมาเป็นยี่สิบสี่ส่วนยี่สิบสี่ โอ้ไม่โคตร ใช่เหรอ อืมไม่ใช่ ไม่ใช่ดิผมลบผิดยี่สิบ ได้ออกมาเป็นสิบสี่ สิบสี่ส่วนยี่สิบสี่เออใช่ สิบสี่ส่วนยี่สิบสี่เพราะว่าถ้ามันลบกันเหลือหนึ่งเนี่ยสองตัวนี้มันต้องเท่ากันดิใช่ไหมครับ เออ ค่อยๆทำกัน don't worry อืม ว่าว่าเจ็ดส่วนสี่เจ็ดส่วน และอีกสองข้อเร็วเร็ว ช่วยผมทำหน่อยช่วยผมทำหน่อย เออเหลืออะไรเนี่ย ข้อนี้ ข้อเจ็ด สามเศษหนึ่งส่วนเก้าเก้าสาม ยี่สิบเจ็ดส่วนเก้าบวกหนึ่งส่วนเก้า ลบด้วย หกส่วนหกบวกหนึ่งส่วนหกนะ ยี่สิบแปดส่วนเก้าลบด้วยเจ็ดส่วนหก อันนี้คูณอะไรดีอะ คูณสองคูณสองอันนี้คูณสามคูณสามเพราะมันต้องได้สิบแปด ห้าสิบหกส่วนสิบแปดลบด้วยยี่สิบเอ็ดส่วน สิบแปด ได้เท่าไหร่เอ่ย สามสิบห้าส่วนสิบแปด ดึงอะไรออกได้บ้างไม่ดึงแล้วขี้เกียจ สามสิบห้าส่วนสิบแปดตรงไปนิดนึงนะฮะ <laughs> อาจารย์ขี้เกียจ อันนี้ได้ออกมาเป็นเจ็ดสี่ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดส่วนเจ็ดบวกหนึ่งส่วนเจ็ด ลบด้วยห้าส่วนยี่สิบแปดได้เท่าไหร่ ยี่สิบเก้าส่วนเจ็ดลบห้าส่วนยี่สิบแปด อันนี้คูณสี่ส่วนสี่เนาะ คูณสี่ส่วนสี่ได้อะไรเนี่ย สามสิบ สามสิบคูณสี่มันได้ ร้อยยี่สิบเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบหกส่วนยี่สิบแปดลบห้าส่วนยี่สิบแปดได้ออกมาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบแปด หารสองแปดอืม โอ้ย ฝึกประสบการณ์เยอะๆนะหนูๆ เจอแบบนี้ทำไงดูข้อหนึ่งก่อนดีกว่า ข้อหนึ่งข้อหนึ่งตัวนี้เนาะ ข้ออะไรอะ ทำยังไงดีสามส่วนเจ็ดบวก สองส่วนห้า บวกสี่ส่วนเจ็ด โอ้เจออย่างนี้มันมีคุณสมบัติการย้ายกลุ่มอยู่อะใช่ไหมครับสามส่วนเจ็ดบวกสองส่วนห้าบวกสี่ส่วนเจ็ดถ้าเจอแบบนี้ให้ตั้งสติดีๆนะครับแล้วก็เอาสองส่วนห้าแยกไว้ตอนบวกด้วย สามส่วนเจ็ดบวกสี่ส่วนเจ็ดก่อนเพราะว่าคุณสมบัติของการบวกมีการสลับที่ได้ ใช่ไหมก็มาเป็นสองส่วนห้าบวกเจ็ดส่วนเจ็ดจริงๆเจ็ดส่วนเจ็ดมันคือหนึ่งนั่นแหละใช่ไหมครับ จริงๆตัวเนี้ยมันคือหนึ่งหรือผมเขียนอีกอันก็คือห้าส่วนห้าก็ได้มันจะได้ง่ายดี เป็นสองส่วนห้าบวกห้าส่วนห้า ก็มาเป็นเจ็ดส่วนห้า ถามว่าจริงๆอาจารย์ทำไมถึงใช้ห้าส่วนห้าล่ะก็รู้อยู่ว่าตัวนี้มันเป็นห้าเห็นไหมฮะผมก็เลยจับส่วนที่มันเท่ากันมันจะได้ง่ายๆถ้าไม่อย่างนั้นนะคุณต้องเอาคูณเจ็ดส่วนเจ็ดมาไว้ฝั่งนี้แล้วคูณห้าส่วนห้ามาไว้ฝั่งนี้กลายเป็นสามเอ่อเป็นเท่าไหร่อ่ะสิบสี่ส่วนสามสิบห้าบวกกับสามสิบห้าส่วนสามสิบห้าเห็นไหมครับนะแค่นี้ง่ายกว่า คราวนี้ เจ็ดส่วนสิบบวกห้าส่วนเก้าบวกสี่ส่วนเก้าโอ เหมือนเดิมอะ โจทย์ชอบหลอก เจ็ดส่วนสิบบวก บวกกันได้เก้าส่วนเก้าไงเก้าส่วนเก้าคืออะไรนะคือหนึ่งแล้วตัวนี้มันคืออะไรนะสิบส่วนสิบใช่ไหมมันคือ เจ็ดส่วนสิบบวกสิบส่วนสิบคำตอบเลยได้ออกมาเป็นสิบเจ็ดส่วน สิบ อืม อ่ะข้อนี้ละ ก็เหมือนเดิมอีกละ เออ สามส่วนห้าบวกเจ็ดส่วนแปดบวกสองส่วนห้าอ่ะดูส่วนที่มันเท่ากันก่อน จับไว้รวมกันดึงเจ็ดส่วนแปดไว้ก่อนบวก สามส่วนห้าบวกสองส่วนห้า โอ้โจทย์ทำไมดูง่ายจังเลยอ่ะ เจ็ดส่วนแปดบวกอันนี้ก็คือห้าส่วนห้า ห้าส่วนห้าคืออะไรก็คือหนึ่งอีกแล้วแหละอ่ะ หนึ่งผมให้เป็นแปดส่วนแปดแล้วกันนะเป็นเจ็ดส่วนแปดบวกแปดส่วนแปดมันคือ สิบ ห้าส่วนแปด อันนี้ข้อนี้หน่อย ควรได้ใช้สมองนิดนึงนะ ข้อถัดมาแม่งไม่ได้ใช้สมองเลยอะ คราวนี้ ข้อนี้ ทำเศษส่วน ปึ๊บ โอเค ที่จริงเอามานี่ก่อนนะ เจ็ดสิบ สี่สิบ ส่วนสิบเอ็ดบวกสองส่วนสิบเอ็ดบวกกับวงเล็บเปิด หกส่วนสามบวกหนึ่งส่วนสามลบเจ็ดส่วนสามสิบสาม มันคือสี่สิบหกส่วนสิบเอ็ดบวกด้วย เจ็ดส่วนสามลบ เจ็ดส่วนสามสิบสาม อ่ะทำในวงเล็บก่อนแล้วกันนะ เอาสิบเอ็ดหารสิบเอ็ดเข้าไป แล้วออกมาเป็นเท่าไหร่เอ่ย สี่สิบหกส่วนสิบเอ็ดนะ บวกกับวงเล็บเปิด เจ็ดสิบเจ็ดส่วนสามสิบสามลบเจ็ดส่วนสามสิบสาม หรือได้ออกมาเป็น สี่สิบหกส่วนสิบเอ็ดบวกกับ เจ็ดสิบส่วนสามสิบสามอ่ะทำไงดี คูณสามทั้งเศษและส่วนนะครับ ได้ออกมาเป็น <coughs> นะขอโทษด้วยนะครับผม หก สามสิบแปดเศษแปดทดหนึ่ง หก สาม สี่สิบสอง หนึ่ง สาม แปดส่วนด้วยสามสิบสามบวกกับเจ็ดสิบส่วนสามสิบสามเลยได้ออกมาเป็นหนึ่งร้อยไม่ใช่ดิสองร้อยแปดส่วนสามสิบสาม มีข้อถัดไปไหม อ่ะไม่มีละ